บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ทบทวนชีวิต EP นี้เรื่องราวของการดุอาเมื่อประสบกับบททดสอบอันหนักหน่วง ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มักจะกล่าวดุอาบทนี้ ขณะที่ท่านนั้นได้ประสบกับบททดสอบอันหนักหน่วง สรุปจากหะดีษบันทึกโดยอัลบุคอรีหมายเลข 7/154 และมุสลิมหมายเลข 4/2092 ทุกคนนั้นล้วนประสบกับบททดสอบแม้แต่ตัวท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผู้เป็น ปุถุชนคนธรรมดาที่ต้องกินต้องดื่ม และเดินตลาดทางนี้เพื่อเป็นแบบอย่างแก่มนุษยชาติในการดำเนินชีวิตและการเผชิญกับบททดสอบเหล่านั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวไว้ในสุเราะห์อัลฟุรกอนอายะห์ที่ 29 ซึ่งมีใจความว่า และเราไม่ได้ส่งบรรดารอซูลก่อนหน้าเจ้ามา นอกจากพวกเขาจะต้องกินอาหารและเดินตลาด และเราได้ทำให้พวกเจ้าเป็นบททดสอบของกันและกัน และพวกเจ้าจะอดทนกันหรือไม่ และพระเจ้าของเจ้านั้นเป็นผู้มองเห็น การดุอา ไม่จำเป็นต้อง ขอเสมอไป การเรียกอัลลอฮ์ การพูดคุย การนึกถึง และการกล่าวถึงพระนามอันสวยงามของพระองค์ ล้วนถือเป็นส่วนหนึ่งของดุอาทั้งสิ้น ไม่มีใครแก้ปัญหาที่เรากำลังประสบได้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ แม้หน้าที่ของเราก็คือการปฏิบัติให้ปัญหาและเหตุการณ์ต่างๆนั้นได้คลี่คลายลงก็ตาม แต่ผู้ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จและหลุดพ้นจากปัญหาที่แท้จริงก็คือพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งที่เราพยายามที่จะ ยืนหยัด และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้กล่าวไว้ใน สุเราะห์อัตตอลากอายะห์ที่2ซึ่งมีใจความว่า และใครก็ตามยำเกรงอัลลอฮ์และพระองค์จะให้เขาพบกับทางออก ไม่ว่าปัญหาที่เจอ หนักแค่ไหนก็ตาม เมื่อนึกถึงนามของอัลลอฮ์แล้ว อัลอาซีมผู้ทรงยิ่งใหญ่ เราย่อมตระหนักได้ว่าไม่มีปัญหาใดที่จะยิ่งใหญ่กว่าพระองค์ การนึกถึงพระนามของอัลลอฮ์ตะอาลาว่า อัลฮะลีม ผู้สุขุม จะช่วยให้เราใจเย็นและมีสติในการแก้ปัญหา ไม่ตีโพยตีพายเนื่องจากเราเป็นบ่าวของผู้สุขุมนั่นเองอับดุลฮะลีม อีกความหมายหนึ่งของนามอัลฮะลีม คือผู้ให้อภัย ไม่รีบรุดส่งสู่การลงโทษมายังบ่าวผู้ฝ่าฝืน ทำให้เราต้องกลับมาทบทวนความผิดพลาดของตัวเอง หรือมีสิ่งใดที่บกพร่องไปหรือเปล่า หัวใจของเราจะมีกำลังมากยิ่งขึ้นเมื่อเราตระหนักว่า อัลลอฮ์คือผู้ดูแลบัลลังก์อันยิ่งใหญ่ ผู้บริหารจัดการชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน เพราะผู้เดียวกันนี้แหละที่กำลังดูแลชีวิตเรา และแน่นอนว่า พระองค์ย่อมสามารถคลี่คลายจัดการปัญหาและอุปสรรคใดๆที่เราประสบได้ สุดท้ายแล้วการใคร่ครวญ ธรรมชาติและสิ่งถูกสร้างอันยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ขณะที่กำลังประสบพบเจอกับปัญหาย่อมทำให้หัวใจได้รับความผ่อนคลายและสงบลงได้ ให้เราได้อ่านดุอาบทนี้กันนะครับ ในเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นทุกการประสบกับปัญหา ท่านก็ได้อ่านดุอาบทนี้ เราก็ควรอ่านเช่นกัน อ่านดุอาบทนี้ว่า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุลอาซีมุลฮะลีม ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุร็อบบุลอารชิลอาซีม ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุร็อบบุสสมาวาติวะร็อบบุลอัรฎิ วะร็อบบุลอารชิลกะรีม ความหมาย ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้สุขุมยิ่ง ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ผู้อภิบาลแห่งบัลลังก์อันยิ่งใหญ่ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ผู้อภิบาลแห่งชั้นฟ้า ผู้อภิบาลแห่งแผ่นดินและผู้อภิบาลแห่งบัลลังก์อันทรงเกียรติ อย่าลืมนะครับ ในเมื่อเราประสบกับปัญหาซึ่ง บางครั้งในชีวิตเราเนี่ยก็พยายามหาทางออก แต่เราเนี่ยอย่าลืมจะนึกถึงอัลลอฮ์และอ่านดุอาบทนี้ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุลอาซีมุลฮะลีม ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุร็อบบุลอารชิลอาซีม ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุร็อบบุสสมาวาติ วะร็อบบุลอัรฎิวะร็อบบุลอารชิลกะรีม อย่าลืมอ่านดุอาบทนี้กันนะครับ สำหรับ EP นี้ทบทวนชีวิตไว้เพียงเท่านี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์